สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพามากิน อันนี้เลย ยำยำนะครับผม ยำยำ spicy lobster แบบแห้งนะครับ นี่ซองละ10 บาท มาทำกันกินกันดีกว่านะครับ ผมก่อนอื่นก็ต้มน้ำนะครับ ต้มน้ำเดือดๆเลย มีผักในตู้เย็นก็ใส่ใส่ใส่ไปเลยนะครับ อันนี้ผักเหลือจากกินส้มตำเมื่อตอนกลางวันนะครับ เห็นไหมไม่เห็น นี่ เอาใส่หม้อเลยครับ ระหว่างที่รอน้ำเดือดนะครับ เราก็จะแกะ ฟองนี้ออก ก็จะได้เส้นแบบนี้ นี่ หนาๆนุ่มๆ แต่ยังไม่เคยกินนะว่ามันจะเป็นรสชาติแบบไหน ต้มสองห่อเลยแล้วกันนะครับ แกะแบบนี้ไว้ เพราะว่าผมจะไม่ลวกเส้นนานนะครับ มันจะทำให้บะหมี่เราอืด แล้วก็เทเครื่องปรุงลงในถ้วยเลย เห็นไหม เทเครื่องปรุงใส่ถ้วยเลย อันนี้จะเป็นสูตรของผมนะ ผมจะใส่มะนาวด้วยนิดนึงนะครับ ตักน้ำจากหม้อ ใส่เครื่องปรุงนิดนึง จะได้เข้ากัน กลิ่นหอมมากเลยนะ น่ากินอ่ะ ผมจะใส่พริกเผาด้วย นิดหน่อย ใส่พริกเผานิดหน่อย ใส่น้ำตาลนิดหน่อย แล้วถ้าเรามีข้าวคั่วก็ใส่ด้วยนะครับ นิดหน่อย ใส่พริกป่นนิดหน่อย ประมาณแบบว่ามีอะไรก็ใส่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 ไปเลยนะครับ ก็โคเลโคเลโคเล ตัดมะนาวเสร็จแล้วนิดหน่อย แค่นี้ก็เข้มข้นแล้วจ้า น้ำเดือดแล้วนะครับ เราก็เอาเส้นใส่เลย เราจะไม่ต้มนานนะครับ ต้มพอให้มัน พอกินอ่ะ ถ้าต้มนานเส้นมันจะอืดไม่อร่อยนะครับ แต่ว่ายี่ห้อนี้มันเส้นมันเป็นหนาๆนะไปจะดู เส้นมันหนากว่าเส้นยำยำทั่วไปนะครับ ยังไม่สุกเลย ปิดฝาไป เส้นมันหนารอก่อน ไม่สุกเลย ปลามันเยอะมาก เราก็จะไปเทน้ำทิ้ง เสร็จแล้วเราก็เอาใส่ถ้วยเลย คนๆให้เข้ากันนะครับ เรียบร้อยไปกินกันดีกว่านะครับ นี่เลยน่ากินมากๆนะครับ อะไรนะ ยำยำห่อละ10 บาท ยำยำห่อละ10 บาทนี่แหละ มันชื่ออะไรก็ไม่รู้ ไปกลับไปดูที่ต้นคลิปเอา นะครับเราจะมากินกันดีกว่า ไปเลย โอเคนะเส้นเหนียวนุ่มมากๆ รสชาติก็โอเค ต้องเป็นพ่อปรุงอ่ะแต่เมื่อกี้นี่ใส่น้ำตาลนิดเดียวเองนะ ก็จะรู้สึกว่ามันหวานนะ แสดงว่ารส มาม่ารสนี้มันจะหวานนิดนึง เอ้ยไม่ใช่มาม่ายำยำ ผมมีพริกเอ้ยไม่ใช่ <laughs> กะปิ กับ กระเทียมของโปรด มากินด้วย หอมหอมของกระเทียม เครื่องจมูกเลยอร่อย เข้ากันได้ดีมากๆ กินกระเทียมอยู่คนเดียวไม่เป็นไร อันนี้มันเป็นแบบเส้นแดดนะ ท่านผู้ชม มันจะไม่เหมือนกับ ไอ้บะหมี่จองละ6 บาท เราต้องต้มนานนิดนึงนะ ต้มนานกว่าปกตินิดนึง ไม่นิดอะ 2 เท่าเลย ว่าไหม ผมต้มมา เส้นแบบยังแข็งอยู่ แต่ก็โอเคกินได้ มันได้เยอะเหมือนกัน ทำทั้งสองห่อ ปากแดงหมดเลยอ่ะ ถามว่าเผ็ดไหม ไม่เผ็ด ปกติหนึ่งกินไม่เผ็ดเลย แต่เมื่อกี้นี่เติมพริกเข้าไปด้วยนะนิดนึง ก็ไม่เผ็ด
ซึ่งถือเป็นค่าเดินทางหรือเป็นค่าอะไรคะ
อร่อย
ในจังหวะที่เมื่อสักครู่นี้ที่คุณโอบอกเนี่ยนะคะว่าเหตุการณ์ที่เกิดความไม่ชอบคือตอนร่วมงานกันอยู่ในช่วงเดือนมีนาเมษาแบบนี้ใช่ไหมคะที่เจอกับทีมคุณชอนประมาณนี้ใช่ไหมคะ ซึ่งณตอนนั้นตอนที่ประสานงานมานะคะคุณชอนบอกไหมว่าให้ทางทีม พาเข้าไป เพื่อนำสิ่งของหรือใดๆก็แล้วแต่ไปบริจาคให้กับทีมงานหรือว่าชนเผ่าที่ทำงานร่วมกันค่ะมีลักษณะการพูดเรื่องนี้ด้วยไหมคะ
อืม
ซึ่งเขานำของไปบริจาคถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็ที่บริจาคก็
นอกเหนือจากหน้ากากแล้วมีอะไรอีกคะคุณโอ ใช่ใช่เอางี้งั้นเงิน1,500 บาทนี้เดี๋ยวพี่โอบริจาคให้คนที่โอนเนาะใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะแล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็จะมีการบริจาคในส่วนของหน้ากากเนี่ยเพื่อให้กับคนที่ทำงาน
อืม หมดแล้วท่านผู้ชม
และนอกเหนือจากนี้เนี่ยมีลักษณะอื่น
เอาเลย อร่อยมาก
เป็นจำนวนเงินเพื่อที่จะไปซื้ออุปกรณ์ต่างๆที่ช่วยในการออกแบบต่างๆให้กับคนที่
ไว้พบกันใหม่ที่คลิปหน้านะครับผม ใครที่ดูอยู่ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้วันหนึ่งด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบาย